8,000 ปีก่อนคริสตศักราช มียานขนาดใหญ่ลงมาเหนือชนเผ่า ชาวบ้านในชุมชนต่างตกใจและพากันวิ่งหนี ยกเว้นชายคนหนึ่ง เขาไม่อาจละสายตาจากลำแสงที่ส่องลงมาได้ ต่อมาในปี 1928 ที่กีซ่าประเทศอียิปต์ มีการขุดค้นที่ฐานของพีระมิด ศาสตราจารย์คนสำคัญมาพร้อมกับลูกสาวของเขา แคทเธอรีน หนึ่งในนักขุดก็ได้พาพวกเขาไปดูสิ่งที่เขาค้นพบ มันคือชั้นหินลึกลับที่ถูกปกคลุมอยู่ ในขณะที่แคทเธอรีนกำลังเดินดูเครื่องประดับ เธอก็รู้สึกสนใจสร้อยที่มีสัญลักษณ์ของเทพรา ฝูงชนเริ่มเสียงดังเมื่อรถขุดวัตถุขนาดใหญ่ขึ้นมาได้ มันคือวงแหวนทรงกลมขนาดยักษ์ที่มีรูปหัวหมาป่า ต่อมาในปี 1994 แคทเธอรีนที่โตแล้วได้มาอยู่ในอเมริกา เธอฟังการบรรยายของแดเนียลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอียิปต์โบราณ เขากำลังให้ทุกคนพิจารณาทฤษฎีของเขาเกี่ยวกับการสร้างพีระมิดครั้งแรก แต่เขากลับถูกหัวเราะและไม่มีใครอยู่ฟังจนจบ ก่อนที่แดเนียลจะออกจากโรงแรม ผู้หมวดคาวานสกี้ก็เข้ามาหาเขา เขาให้แดเนียลไปนั่งในรถที่แคทเธอรีนรออยู่ เธอเสนองานบางอย่างให้แดเนียลโดยไม่บอกรายละเอียด แต่แดเนียลลังเลที่จะรับงาน เธอก็บอกว่าแดเนียลถูกไล่ออกจากอพาร์ตเมนต์และเงินก็กำลังจะหมด รับงานนี้ซะ แล้วก็พิสูจน์ทฤษฎีของเธอ อีกด้านหนึ่ง ในเขตชานเมืองที่ดูเงียบสงบ เจ้าหน้าที่สองคนได้ออกตามหาพันเอกโอนิล ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในห้องที่ลูกเสียชีวิต ในขณะที่เล่นปืนของพ่อ และโอนิลก็ไม่เคยใช้ชีวิตต่อไป ต่อมาในโคโลราโด แดเนียลและแคทเธอรีนเข้าไปในฐานทัพอากาศใต้ภูเขา แดเนียลถูกพาไปยังห้องแลบซึ่งมีหินที่ถูกค้นพบในปี 1928 เขาประทับใจมากและเริ่มแปลอักษรอียิปต์โบราณ ซึ่งเขาก็แปลออกมาได้ว่า 1 ล้านปีแห่งท้องนภาคือรา เทพแห่งสุริยะ ถูกผนึกและฝังไว้ตลอดกาลในประตูแห่งดวงดาว 2 สัปดาห์ต่อมา แดเนียลยังคงทำงานอย่างหนักในการแปลอักษรที่เหลือ แต่เขายังไม่พบสัญลักษณ์ที่ตรงกับแผ่นหินเหล่านั้น เขารู้สึกเหนื่อยจึงออกไปหาอะไรดื่ม แล้วก็หันไปเห็นยามอ่านหนังสือพิมพ์ที่มีบทความเกี่ยวกับกลุ่มดาวนายพราน ภาพนี้เป็นแรงบันดาลใจให้แดเนียลหยิบหนังสือพิมพ์กลับไปที่ห้องแลบ เขาใช้ปากกาลากเส้นระหว่างกลุ่มดาวต่างๆ จากนั้นเขาก็นำภาพไปเทียบกับสัญลักษณ์บนแผ่นหิน ว่ามีสัญลักษณ์อันใดอันหนึ่งตรงกับที่เขาวาดหรือไม่ ต่อมาเขาก็เข้าประชุมกับนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่ทุกคน เขากางแผนที่กลุ่มดาวลงบนโต๊ะ และอธิบายว่าตัวอักษรบนแผ่นหินทั้งหมดนั้นคือกลุ่มดาว มันเรียงกันเพื่อสร้างแผนที่และกำหนดเส้นทางไปยังตำแหน่ง จากนั้นเขาก็วาดภาพเพื่อหาจุดหมายในระบบ3มิติ เขาต้องการจุด6จุดเพื่อบอกตำแหน่งที่แน่นอน และจุดที่7คือจุดกำเนิด เขาวาดภาพมนุษย์2คนถัดจากตัววีคนอื่นๆชี้ให้เห็นว่าสัญลักษณ์นี้ไม่ได้อยู่บนอุปกรณ์ แดเนียลก็สงสัยว่าพวกเขาหมายถึงอะไร เจ้าหน้าที่จึงแสดงให้ดูว่าพวกเขามี stargate ที่ค้นพบในอียิปต์ มันสร้างจากแร่ที่ไม่มีบนโลก ที่นั่นพวกเขาเปิดระบบเพื่อใช้งาน stargate หน้าจอแสดงภาพระยะใกล้ของสัญลักษณ์ของกลุ่มดาวทั้งหมด แดเนียลสังเกตเห็นภาพหนึ่ง ซึ่งเหมือนมีประตูมิติอยู่บนพีระมิด เขาหยิบปากกามาวาดรูปคนสองคนที่ด้านข้าง และพิสูจน์ทฤษฎีของเขาได้อย่างถูกต้อง พวกเขาจึงตั้งโปรแกรมเพิ่มสัญลักษณ์ที่ 7 เข้าไปในประตูมิติ จากนั้นพวกเขาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดอพยพออกมา จากนั้นคอมพิวเตอร์ก็เกิดอาการรวนเมื่อโลกถูกทำเครื่องหมายว่าเป็นจุดกำเนิด การสั่นค่อยๆเบาลงและทันใดนั้นประตูก็เปิดออก มันเกิดกระแสน้ำวนยักษ์เคลื่อนตัวไปข้างหน้าและข้างหลัง จนเป็นกำแพงน้ำแนวตั้ง พวกเขาใช้หุ่นยนต์สำรวจเข้าไปใกล้ๆเพียงแค่ลองยื่นชิ้นส่วนเข้าไป หุ่นยนต์ก็ถูกดึงผ่านประตูมิติ หลังจากใช้คอมพิวเตอร์ตรวจหาตำแหน่งหุ่นยนต์ พวกเขาก็พบว่าหุ่นยนต์นั้นอยู่ในตำแหน่งหนึ่งของกาแล็กซี่คาเลียม หลังจากกางแผนที่ดวงดาว พวกเขาก็พบว่ากาแล็กซี่นั้นมันอยู่อีกฟากหนึ่งของจักรวาล สัญญาณค่อยๆขาดหายและประตูมิติก็ปิดตัวลง ต่อมาพวกเขาก็ได้รับภาพที่ส่งกลับมาโดยยานสำรวจ มันแสดงให้เห็นห้องและประตูมิติอีกบานหนึ่ง พวกเขาจึงคิดว่าประตูทั้งสองนั้นมันเชื่อมต่อกัน แดเนียลสังเกตเห็นสัญลักษณ์บนประตูอีกบาน และพบว่ามันไม่เหมือนที่เราค้นพบบนโลก เจ้าหน้าที่ต้องการยกเลิกภารกิจ แต่ว่าแดเนียลต้องการทำภารกิจต่อ เขายืนยันที่จะทำภารกิจนี้ด้วยตัวเอง ก่อนภารกิจจะเริ่ม โอนิลก็เข้าไปดูซากฟอสซิลที่เป็นรูปหมาป่า และในขณะเดียวกันผู้บัญชาก็มอบหมายภารกิจลับให้แก่เขา แคทเธอรีนได้มอบสร้อยเทพลาให้กับแดเนียลเพื่อความโชคดี เมื่อทุกคนพร้อมที่จะเดินทางผ่านประตูมิติ พวกเขาก็ส่งสิ่งของและอุปกรณ์จำเป็นเข้าไปก่อน มันก็สามารถผ่านกระแสน้ำวนไปอย่างง่ายดาย จากนั้นมนุษย์ก็ลอดเข้าไป พวกเขาตื่นเต้นที่ได้เดินทางข้ามอวกาศในเวลาเสี้ยววินาที แล้วพวกเขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องมืดกับประตูมิติอีกบานหนึ่ง พวกเขาจึงจุดไฟและพยายามเดินออกไปตามทางเดิน และพบว่าอาคารหลังนี้คือแบบจำลองพีระมิดอันยิ่งใหญ่ของกีซ่า และพวกเขากำลังอยู่ท่ามกลางทะเลทราย ทีมต้องการให้แดเนียลปรับประตูมิติใหม่ แต่แดเนียลทำไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้การจัดตำแหน่ง เขาคิดว่ามันน่าจะเขียนบอกวิธีใช้ แต่ว่ามันไม่มี ดังนั้นพวกเขาจึงต้องออกค้นหาสัญลักษณ์บางอย่าง คาวาสกี้โกรธมาก และเขาก็ผลักแดเนียลลงไปที่พื้น จนโอนิลต้องเข้ามาห้ามสถานการณ์ไว้ ขณะที่ทีมกำลังตั้งค่าย โอนิลก็กลับเข้าไปในพีระมิด แล้วก็เปิดแผงที่ซ่อนไว้ เขาใช้อุปกรณ์ทรงกระบอกเพื่อติดตั้งอาวุธระเบิด เขาเริ่มใช้ตัวตั้งเวลา แล้วก็กดหยุดเมื่อพบว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามา เขาได้ปิดแผงวงจรลงเมื่อคาวาสกี้บอกว่าค่ายพร้อมแล้ว ที่ค่ายทหารคนอื่นๆก็เข้ามากวนแดเนียลแล้วก็โยนกระเป๋าของเขาทิ้งไป พวกเขาโกรธแดเนียลที่ทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ที่นี่ แดเนียลเบื่อมาก ในขณะที่เขามองไปรอบๆ เขาก็สังเกตเห็นรอยอุ้งเท้าของสัตว์ขนาดใหญ่บนเนินทราย เขาเดินตามรอยนั้นไปจนพบกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังกินพืชอยู่ สัตว์มีปลอกคอแต่ว่าไม่มีเจ้าของอยู่ด้วย แดเนียลเข้าไปหาสัตว์และยื่นขนมให้มันเพื่อทำความสนิทสนม ในขณะที่โอนิลและคนอื่นๆมาถึง เขาก็บอกให้แดเนียลถอยออกมาเพราะมันอาจจะเกิดอันตราย แต่แดเนียลบอกว่าปลอกคอเนี่ยคือสัญลักษณ์ว่ามันคือสัตว์เลี้ยง แดเนียลถูกลากไปเพราะสัตว์ตกใจที่มีพวกทหารมา เขาถูกลากไปไกลหลายร้อยไมล์และในที่สุดเขาก็หมดสติลง และเขาก็ตื่นมาเพราะโดนสัตว์เลียหน้า ไม่นานพวกทหารก็ไล่ตามมาได้ทัน พวกเขาช่วยกันปลดเชือกที่ติดขาของแดเนียล และพวกเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จึงรีบขึ้นไปบนเนินทรายเพื่อดู เขาเห็นเสาหินขนาดใหญ่และผู้คนกำลังขุดดิน สกาอาร่าสังเกตเห็นทหารเขาจึงตะโกนทำให้ชาวบ้านหยุดชะงักเมื่อเห็นทหารกำลังเดินใกล้เข้ามา ผู้คนสังเกตเห็นสร้อยคอของแดเนียล พวกเขาจึงก้มโค้งคำนับ แดเนียลแสดงให้เห็นว่าเขามาอย่างเป็นมิตร แต่สกาอาร่าร้องและวิ่งหนีไป ทหารคนหนึ่งตรวจสอบแร่ที่กำลังขุดและพบว่ามันเป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ทำประตูมิติทันใดนั้นชกาล่าก็กลับมาพร้อมผู้นำคาเซิร์ฟเขาพูดไม่กี่คำแล้วก็โค้งคำนับถึงแม้แดเนียลจะรู้คำบางคำแต่เขาก็ยังแปลได้ไม่หมดจากนั้นชาวลีลูกสาวของคาเซิร์ฟและผู้หญิงคนอื่นๆก็ยื่นน้ำให้กับทีมดื่มจากนั้นแดเนียลก็ยื่นช็อกโกแลตให้กับคาเซิร์ฟคาเซิร์ฟลังเลและเขากินแล้วพบว่ามันอร่อยแล้วทีมงานก็ได้รับเชิญให้อยู่ร่วมกับพวกเขาโอนิวก็ตกลงแต่เขาก็บอกให้ทีมเตรียมพร้อมอยู่ตลอดต่อมาพวกเขาก็เดินทางผ่านทะเลทรายไปพร้อมกับชนเผ่าจนมาถึงเมืองขนาดใหญ่ที่สร้างจากหินเมื่อแดเนียลจามเพราะแพ้ฝุ่นคนอื่นๆก็หันมาหัวเราะเพราะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกพวกเขาถึงกับเอาผ้าเช็ดน้ำมูกของแดเนียลมาเล่นเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงเมืองผู้คนก็โค้งคำนับให้อีกครั้งและให้ดูสัญลักษณ์เทพลาขนาดใหญ่แดเนียลบอกว่าผู้คนคิดว่าเทพลาส่งพวกเรามาขณะที่ผู้คนกำลังวิ่งไปรอบๆแดเนียลก็ได้รับโทรศัพท์จากแคมป์แต่ก็คุยไม่รู้เรื่องเพราะว่าที่ค่ายถูกพายุทรายล้อมรอบไว้ผู้คนที่ค่ายจึงตัดสินใจหยิบสัมภาระแล้วก็วิ่งเข้าไปที่พีระมิดผู้คนในเมืองต่างก็พากันวิ่งไปปิดประตูทหารคิดว่าพวกเขาจะโดนจับก็เลยซัดหน้าชาวบ้านไปทีแต่ชาวบ้านก็แสดงให้ดูว่าที่ปิดประตูก็เพราะว่าพายุทรายมันกำลังจะเข้ามาเห็นไหมน่ะไม่ปิดประตูเดี๋ยวก็ฝุ่นเข้าตาในที่สุดโอนีก็เข้าใจว่าพลเมืองแค่ปกป้องเมืองก็เท่านั้นเขาบอกทีมว่าเราจำเป็นต้องอยู่ที่นี่ต่อพักหนึ่งในตอนเย็นชาวบ้านจัดปาร์ตี้ใหญ่พวกเขาก็เลยได้ลองอาหารใหม่ๆแดเนียลลองกินสัตว์แปลกๆแล้วเขาก็บอกว่ารสชาติมันเหมือนไก่เลยหลังจากนั้นเขาก็พยายามสื่อสารด้วยวาดรูปสัญลักษณ์อียิปต์ลงบนพื้นทรายแต่คาเซิร์ฟก็ใช้เท้าลบสัญลักษณ์ทันทีดูเหมือนว่าการวาดสัญลักษณ์เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับที่นี่แล้วแดเนียลก็ถูกนำตัวพาไปอีกห้องหนึ่งทันใดนั้นลูกสาวของคาเซิร์ฟก็เข้ามาและเขาก็เริ่มถอดเสื้อผ้าออกแดเนียลก็บอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้แต่คาเซิร์ฟรออยู่ข้างนอกและกำลังรอให้พวกเขา featuring กันเพื่อตอบรับน้ำใจคาเซิร์ฟเขาก็เลยพาลูกสาวคาเซิร์ฟเข้าไปในเต็นท์แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกันแดเนียลวาดรูปพีระมิดลงบนพื้นทรายและชาวลีก็มาเพิ่มด้วยการวาดรูปวงกลมข้างบนแสดงให้เห็นว่าเธอเคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อนแดเนียลพยายามขอให้เธอพาไปที่นั่นทหารในพีระมิดก็ยังไม่สามารถใช้วิทยุสื่อสารได้ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างส่องลงมาบนยอดพีระมิดยานอวกาศขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นด้านบนและมันค่อยๆกลืนพีระมิดจนหมดทหารรู้สึกกังวลและกระจายกำลังพลออกไปเพื่อตรวจสอบแต่ว่าพวกเขาก็ถูกโจมตีโดยบางสิ่งในความมืดพวกเขาสลบไปทีละคนจนกระทั่งเหลือชายคนเดียวระหว่างที่เขากำลังเดินสำรวจเขาก็ถูกตีจนล้มลงกับพื้นเมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นสิ่งมีชีวิตใบหน้าคล้ายอานูบิสพวกเขาถูกลากไปยังห้องที่มีโลงศพเรืองแสงแล้วก็มีมือยื่นออกมาจากโลงศพกลับมาในเมืองสกาล่าเห็นโอนิวสูบบุหรี่เขาประทับใจกับไฟแช็กมากสกาล่าเลยลองสูบบุหรี่แบบโอนิวแต่ว่าการสูบครั้งแรกก็ทำให้เขาสำลักควันเพราะสูบไม่เป็นจากนั้นเขาก็ลองจะหยิบปืนแต่ว่าโอนิวก็ตวาดจนเขากลัวและวิ่งหนีไป อีกด้านชาวลีก็พาแดเนียลไปที่ถ้ำซึ่งที่นี่พวกเขาพบสัญลักษณ์ที่เหมือนกับบนโลกแดเนียลเริ่มอ่านสัญลักษณ์บนฝาผนังตามภาษาที่เขารู้จักและชาวลีก็ช่วยแก้ไขการออกเสียงของแดเนียลกลับไปที่โอนิลเขาถามสกาล่าและก็เด็กคนอื่นๆว่าแดเนียลไปไหนและกำลังทำอะไรอยู่โดยใช้ภาษามือแต่ว่าเด็กพวกนั้นก็ไม่เข้าใจโอนิลจึงจำสัญลักษณ์การจามและไก่ในที่สุดสกาล่าก็เข้าใจเขายื่นแจ็คเก็ตของแดเนียลให้กับสัตว์ตัวหนึ่งมันเริ่มตามกลิ่นและผู้คนก็เริ่มตามมันไปไม่นานพวกเขาก็มาเจอแดเนียลที่ถ้ำแดเนียลอธิบายภาษาอียิปต์ที่เขียนอยู่บนฝาผนังนักเดินทางอวกาศได้หนีออกจากโลกที่กำลังจะสิ้นอายุขัยโดยหาวิธีที่จะยืดอายุของตัวเองเขามายังอีกดวงดาวและพบกับมนุษย์ดึกดำบรรพ์นักเดินทางรายนี้คือราผู้ซึ่งครอบครองร่างกายมนุษย์และตั้งตนเองเป็นผู้ปกครองเขาใช้ stargate เพื่อนำผู้คนหลายพันล้านคนมายังโลกนี้ในฐานะคนงานและด้วยแร่นั้นเขาสามารถสร้างเทคโนโลยีเพื่อการมีชีวิตนิรันดร์ทว่าตอนนั้นเกิดการกบฏขึ้นบนโลกทำให้ stargate ถูกฝังอยู่ที่นั่นเพื่อการก่อกบฏเกิดขึ้นอีกครั้งราจึงห้ามการอ่านเขียนเพื่อไม่ให้ผู้คนจำความจริงได้ขณะที่กำลังพูดคุยคาวานสกี้ก็บังเอิญไปเจอหินทรงกลมที่เหมือนกับใจกลาง stargate แดเนียลประทับใจมากเพราะนี่คือสิ่งที่เขาค้นหาอยู่เขาคิดว่าผู้คนนำมันมาซ่อนไว้เพราะหวังว่าวันหนึ่งมันจะกลับมาทำงานอีกครั้งแต่หินแตกและชำรุดทำให้แดเนียลไม่สามารถรู้สัญลักษณ์ที่ 7 ได้ด้วยความเบื่อหน่ายโอนิลจึงสั่งให้ทีมกลับไปที่พีระมิดสกาล่าและเด็กชายคนอื่นๆพยายามสะกดรอยตามพวกเขาไปเมื่อเจอยานอวกาศพวกเขาก็รู้สึกกังวลและก็หยิบอาวุธเข้าไปข้างในในขณะที่พวกสกาล่าแอบมองเข้ามาผ่านหน้าต่างพวกเขาพบกับศพทหารแต่นั่นไม่ใช่เพียงแค่ศพเดียวทันใดนั้นยามเฝ้าพีระมิดก็ปรากฏตัวขึ้นแต่ก่อนที่พวกทหารจะตอบโต้เขาก็ถูกกระแทกซะก่อนไม้เท้าของพวกนั้นสามารถยิงได้เหมือนกับปืนพวกเขาเริ่มยิงมั่วและทีมก็วิ่งหนีแดเนียลกับโอนิลไปที่ห้องเพื่อเอาระเบิดแต่ว่ามันก็หายไปแล้วทันใดนั้นเพดานรูปวงกลมก็เปิดออกแล้วก็มีวงแหวนตกลงมาหลังจากลำแสงสิ้นสุดก็มีอนุบิส3คนปรากฏขึ้นโอนิลและแดเนียลถูกจับและเดินทางผ่านลำแสงพวกเขาเดินไปถึงห้องบัลลังก์ที่มีกำแพงใหญ่ตอนนี้มันกำลังเปิดให้แสงส่องเข้ามาจากนั้นผู้นำของพวกนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อถอดหน้ากากออกก็พบว่าพวกเขาคือมนุษย์ไม่ใช่สิ่งเหนือธรรมชาติผู้นำของเขาก็คือราเมื่อทหารคุกเข่าลงโอนิลก็กระแทกหน้าและแย่งไม้เท้ามาเขาใช้มันยิงทหารคนหนึ่งแต่ก่อนจะหันหลังกลับมาเขาก็ถูกเล็งโดยทหารอีกคนแดเนียลได้กระโดดเข้ามาเอาตัวบังโอนิลไว้ส่วนคนที่เหลือได้ล้อมกลุ่มกันเพื่อปกป้องเทพราจากนั้นอโดบิคนที่โดนโจมตีก็ได้นำไม้เท้าของเขากลับมาและกระแทกเข้าที่โอนิลราได้เห็นสร้อยคอที่แดเนียลใส่โอนิลและทหารคนอื่นๆก็ถูกโยนไปที่บ่อน้ำกลุ่มของสกาล่าก็กำลังค้นอาวุธของพวกทหารพวกเขาสังเกตเห็นนกสองตัวบินออกมาจากพีระมิดและบินหนีไปจากในเมืองคาเซิร์ฟก็มองเห็นสิ่งนั้นจึงส่งสัญญาณให้ผู้คนเตรียมวิ่งหนีจากนั้นเครื่องร่อนก็บินมาที่เมืองและทิ้งระเบิดใส่ผู้คนไปทั่ว คาเซิร์ฟคุกเข่าขอความเมตตาแต่สิ่งนั้นก็ไม่สนใจและฆ่าชีวิตผู้คนต่อไปพวกมันยังทำให้บ้านเมืองเสียหายเสร็จแล้วพวกมันก็บินหนีไปหลังจากนั้นกลุ่มของสกาล่าก็กลับมาเห็นความตายและการทำลายล้างคาเซิร์ฟบอกว่านี่คือการลงโทษของเทพลาที่เราไปช่วยเหลือคนแปลกหน้าแดเนียลได้ตื่นขึ้นมาในโลงศพและพบว่าแผลของเขาได้หายดีแล้วเมื่อเขาออกมาโลงศพก็ปิดเองแล้วก็มีเด็กกับแมวเดินเข้ามาเมื่อเขาเห็นแดเนียลเขาก็เดินหนีไปแดเนียลเดินตามเขาจนมาถึงห้องของราแดเนียลถามราว่าผมตายหรือยังราบอกว่าเขาชอบร่างกายมนุษย์เพราะมันซ่อมแซมได้ง่ายเขาบอกว่าไม่ควรเปิดประตูเพราะเขาจะส่งระเบิดกลับไปพร้อมกับแร่พิเศษที่ทำให้ระเบิดมันแรงกว่าเดิมเขาเป็นผู้สร้างอารยธรรมแต่ตอนนี้เขาต้องการทำลายมันเพราะว่าผู้คนทรยศและพิสูจน์ว่าเขาคือพระเจ้าองค์เดียวจากนั้นเขาเอาสร้อยคอของแดเนียลไปที่ในถ้ำชกาล่ามาหาชาวลีและบอกว่าลาเรียกประชุมเรื่องการประหารชีวิตแต่ชาวลีก็ได้บอกความจริงให้ผู้คนได้รู้เกี่ยวกับภาพวาดบนฝาผนังต่อมาประชาชนก็มาล้อมกันที่พีระมิดเพื่อเข้าร่วมการประชุมลาและองครักษ์สวมหน้ากากพร้อมยื่นไม้เท้าให้กับแดเนียลและออกคำสั่งให้แดเนียลลงมือสังหารเหล่าทหารในขณะที่ชกาล่าพยายามใช้กระจกสะท้อนแสงเพื่อให้แดเนียลรู้ด้วยความสนใจนั้นทำให้แดเนียลหันไปมองแล้วก็เห็นว่าชกาล่านั้นมีอาวุธของทหารอยู่เมื่อเข้าใจแผนแดเนียลก็ทำเป็นแกล้งจะฆ่าเพื่อนๆแล้วเขาก็หันกลับมายิงบัลลังก์แทนเด็กๆก็ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นบนฟ้าทำให้ผู้คนตื่นตระหนกและเริ่มวิ่งไปทั่วองครักษ์เริ่มยิงกลับด้วยไม้เท้าทำให้มีผู้เสียชีวิตและหนึ่งในนั้นก็เป็นทหารแต่คนอื่นๆก็สามารถหลบหนีไปได้ไม่กี่นาทีต่อมาทหารก็ติดอยู่ในพายุทรายและแดเนียลก็หมดสติโชคดีที่ชกาล่าและเพื่อนๆของเขามาช่วยแดเนียลไว้ได้ทันหลังจากเดินทางผ่านพายุทรายพวกเขาก็มาถึงถ้ำที่ทุกคนซ่อนตัวอยู่ชกาล่าแสดงอาวุธที่พวกเขาเก็บมาได้และโอนิลก็รีบเอาพวกมันกลับมาคาวานสกี้บอกว่าเด็กๆสามารถช่วยพวกเขาต่อสู้ได้ทำให้โอนิลโกรธอย่างไม่มีเหตุผลแดเนียลจึงขอให้เขาพูดถึงเรื่องระเบิดโอนิลบอกว่าเขาได้รับคำสั่งลับให้ติดตามสัญญาณของอันตรายที่จะเกิดขึ้นและถ้ามีอันตรายเขาต้องระเบิด stargate ทิ้งแดเนียลจึงได้บอกเกี่ยวกับแผนของราประตูที่เชื่อมต่อไปยังโลกนั้นจะเป็นภัยคุกคามมันควรจะปิดลงแต่ตอนนี้เขายังไม่มีสัญลักษณ์ที่7จึงทำไม่ได้โอนิลสัญญาว่าเขาจะจัดการระเบิดก่อนที่มันจะส่งไปราโกรธมากที่องครักษ์ของเขาไม่สามารถจับทหารได้เขาจึงใช้เครื่องรางของขลังที่อยู่ในมือค่อยๆฆ่าทหารองครักษ์อย่างช้าๆที่ในถ้ำทุกคนก็คิดว่าชาวเลียคือภรรยาของแดเนียลเมื่อแดเนียลถามเธอเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้บอกใครว่าแดเนียลไม่ได้ชอบเธอแต่เธอคิดผิดและแดเนียลก็จูบเธอและในเช้าวันต่อมาชากาล่าก็ได้วาดรูปชัยชนะของพวกเขาเมื่อเห็นดวงจันทร์ทั้ง3ดวงแดเนียลก็พยายามเชื่อมต่อดวงจันทร์ทั้งสองเข้าด้วยกันและรู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ของดาวเคราะห์ดวงนี้พวกเขากำลังจะได้กลับบ้านจากนั้นผู้คนก็เดินทางไปยังเหมืองขุดแร่เขายิงยามรักษาการทำให้คาซุปและคนอื่นตกใจเดเนียลถอดหน้ากากยามออกและแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาพวกเขาไม่ใช่เทพเจ้าทำให้ผู้คนนั้นตกตะลึงที่ในพีระมิดพวกของลาก็กำลังเตรียมระเบิดพวกทหารเดินทางมาโดยปลอมตัวเป็นคนขุดแร่และเมื่อพวกเขาเข้าไปข้างในได้พวกเขาก็เปิดฉากยิงมหาศึกคนชนเทพได้เริ่มต้นเมื่อมีผู้คนเข้าไปในพีระมิดมากขึ้นบางคนเสียชีวิตในการต่อสู้ทหารยามยิงไปที่ประตูเพื่อปิดมันโอนิลก็ใช้ไม้เท้ายิงสังหารยามเครื่องร่อนได้ออกจากพีระมิดอีกครั้งและมาเริ่มโจมตีผู้คนที่อยู่ภายนอกคาวานสกี้จึงสอนให้เขาซ่อนและตอบโต้ พวกเขาสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก คาวันสกี้จึงยอมแพ้ โดยอีกฝั่งมีแค่2คน ลาโกรธมากที่เขาแพ้การต่อสู้ด้านในจึงสั่งให้คนส่งระเบิดไปยังโลกทันที แต่ว่าโอนิวไปถึงระเบิดก่อนและเปิดใช้งานมัน เขาจะระเบิดมันทิ้งหลังจากที่ทุกคนกลับไปยังโลก แล้วอาดูบีก็ปรากฏตัวขึ้น มันยิงชาวลีจนเธอบาดเจ็บสาหัสก่อนที่แดเนียลจะยิงสวนกลับไป ด้วยความสิ้นหวัง แดเนียลจึงใช้ประโยชน์จากวงแหวนและพาเธอขึ้นไปยังห้องที่มีโลงศพ ซึ่งโลงศพของเทพลาไม่ใช่โลงศพส่งคนตาย แต่เป็นโลงศพที่ฟื้นคืนชีพ ที่ด้านล่างอาดูบิได้ปรากฏตัวขึ้นและเข้าต่อสู้กับโอนิว และที่ด้านบนเทพราเจอตัวแดเนียลและเริ่มทำร้ายเขาด้วยสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ในมือ อีก3นาทีก่อนที่จะระเบิดจะทำงาน โอนิวยังคงโจมตีอนูบิสต่อไป เปิดใช้งานฟังก์ชันบนถุงมือทำให้วงแหวนตกลงมา โอนิววางเขาไว้ตรงนั้นเพื่อให้วงแหวนหล่นมาทับ และวงแหวนที่ถูกเปิดใช้งานอีกห้องหนึ่งได้เบี่ยงเบนความสนใจของเทพลาทำให้โอนิวดึงสร้อยคอกลับมาก่อนที่วงแหวนจะพาเขาไปยังห้องระเบิด แต่ก่อนที่ทหารยามด้านนอกจะจับกลุ่มกบฏทั้งหมด คาซุปก็มาพร้อมกับกำลังพลของเขา ฝูงชนนับร้อยรุมทหารยาม2คน เมื่อเห็นความพ่ายแพ้ลาก็เปิดใช้งานยานอวกาศเตรียมหนี ในพีระมิดโอนิวพยายามปลดระเบิดแต่ทำไม่ได้เพราะลาคุมมันอยู่ แต่ด้วยไหวพริบเขาก็ส่งระเบิดผ่านวงแหวนกลับไปยังยานอวกาศ ซึ่งมันก็ระเบิดและสังหารลาผู้เป็นอมตะในที่สุด ทุกคนที่อยู่บนดาวดวงนี้ต่างดีใจและเฉลิมฉลอง กาล่าก็ขอบคุณพวกทหารด้วยความเคารพ ไม่กี่นาทีต่อมาแดเนียลก็เปิดใช้งาน stargate และมอบสร้อยคอให้กับโอนิวเพื่อนำไปส่งมอบให้แคทเธอรีน เพราะเขาตัดสินใจจะอยู่ที่นี่กับชาวลี แล้วทหารก็เดินทางข้ามอวกาศผ่านประตูมิติกลับมายังโลก